ล้มหนึ่งญี่ปุ่นญี่ปุ่นช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยบุกสนหมด
ไป
ไหนวะ
ช่วยช่วย
ไม่โอ้ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
โอ้ยไปเลย
อยู่บนมันอยู่บนเกาะไอ้เหี้ย
เอาเอาไง
บนเกาะไอ้โบ๊ทบนเกาะ
ขึ้นทางไหนเนี่ยเอ้ยนี่นี่นี่
เพลงตกมาแล้วเพลงตกมาแล้ว
ขึ้น
อย่าจอดนะโบ๊ทไอ้เหี้ย
เรียบร้อยล้มสอง
อย่าจอดนะโบ๊ทไอ้เหี้ย
เรียบร้อยล้มสอง เดี๋ยวขึ้นมา ไอ้ยมีตีเสือกตีเสือกตีเสือกรถรถรถมารถมารถมา ไอ้ยุ่นตายซะไอ้เหี้ย กลัวเลยกลัวเลยฮะกลัวเลยฮะ มีตีเสือกทางขวาเมื่อกี้รถไปไหนแล้ววะไม่รู้
บอดบอกว่า เรื่องบอด
มีมีมี เกาะเพื่อนเกาะแล้วไง
บอดไอ้เหี้ยแล้วคนไอ้สัส
ตายหมด
โอ้ยยังไม่แอบอยู่พี่เล่งแอบอยู่ในพงหญ้าไอ้สัส
คน
เฮ้ยหลังกูหลังกูไอ้เหี้ย
เว้ย
ตายล้ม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 
อยู่นี่อยู่นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ตัวหนึ่ง
เราไปเราไป
หยุดหยุดหยุด บุรีมันบุรีมัน
อ้าผักกูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
บุรีมัน
ห้าวิ
อ่าขึ้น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 
ไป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 ต้องไปแล้วไอ้เหี้ย วงโคตรแรงอันเนี้ย รถถังมารถถังรถถังรถถัง
วิ่งมาแล้ว
drop รถถัง drop
ทางแยก
นั่นนั่นนั่น ก็ไม่ใช่ airdrop นี่หว่าไอ้เหี้ย ก็นี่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 
เฮ้ยเยอะ
เออ
เออเหี้ยแต่ผมยิงอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่อยู่ในรถจริงอ่ะ
เดี๋ยวพี่ต้องมาบ่นเรื่องว่านะน่าให้กูเดานะจะเป็นเรื่อง
ไอ้เหี้ยบ่ายสองกว่าเลิกแล้ว
คิดแม่
บ่ายสองกว่าไม่เลิกเลย
เอามาถอย
<laughs>
เฮ้ย
เฮียรถดิ้นร้อย
ไอ้เหี้ย
จริงเหรอ
ไอ้เหี้ย
เอารถรถบ้านเลย
รถแม่งกิ้งเป็นลูกกิ้งเลย
รถไอ้ไปนั่นกินอย่าง
เฮีย
เพลงเข้ามาในโบสถ์แล้วเพลงเข้าเข้ามาในโบสถ์
อะไรวะ
เพลงมาเข้ามาทางหลังเนี่ย เอทีวีเพลงเพิ่งเพิ่งจอดเลย
หลังเนี้ยนะ
เนี่ยเนี่ย เอ ที วี เพลง
เฮียวงมาแล้ว ตายตายตาย
ไปไป
มีเพลงมีเพลงมียาไหม
มีมีมีกลัวไปแล้ว
มี มีเพียบอะยา
มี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 หก
มา
เฮีย ยากว่ะ
ไอ้พวกเนี้ยจะวิ่งเข้าวงแล้วไอ้ไอ้ไอ้สี่ตัวป้อม อะไรมัน มึงลอง ถ้ามันเผลอยิงตูดแม่งเลยพวก เอ้ย
ไอ้ที่ไม่ตายได้ยังไงวะ ไอ้สัตว์ ไม่โดนได้ยังไงเนี่ย
เหี้ยปืนบาดร้อย ไอ้เหี้ยพวก
แต่งไม่ไม่มีแต่งเฮียเลย
เออ
เป็นโลกฟ้าเลย
มีแน่นอนเลย
ไอ้เฮีย
อันนั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ้าวกูหนึ่งตีหนึ่งตีโอ้โห
เดี๋ยวเลย
แปดตัว
ไอ้เหี้ยอยู่
ลงนี่เลยน้ำเงินน้ำเงินเป็นน้ำเงินเลย
อยู่ตกอยู่
หลังเรามีหลังเรามีหลังเรามี
อยู่หลังไอ้พวกไอ้ขั้วเต็มเลย
ชิบหายมาลงก่อนกูลาก่อน
โอ้โหเชี่ยชิบหายมันลงก่อน เนี่ยตรงนี้ตรงนี้สีเขียวกู
โอ้ยเจ็บดีวะ เพื่ออะไรวะไอ้คิด มาช่วยไอ้เวิร์ด
ช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไปอยู่
ไปเอาไป
โอ้ยไอ้เหี้ย เจ็บไม่มีตุ๊ดแอบอยู่ตรงนี้มันไม่ เพื่อนมันน่ะเพื่อนมันอยู่ตรงนี้ สองตัวยืนนั่งอยู่เนี่ย ไอ้ที่มันไม่ยอมไปช่วยเพื่อนมันอ่ะ
อยู่ตรงที่มันติ๊กปิงใช่ไหม
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยปิงปิงนี่เลย
อยู่นี่อยู่ฝั่ง
ล้มล้มสองล้มสองเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวช่วยหน่อยเร็วเร็วเร็ว เออ เหลือตัวเดียว
แหม
วางไปวางไป ล้มเนี่ยล้มอยู่ไหน
รู้มากไอสัตว์ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เสื้อขาวเนี่ย
อยู่ตรงตรง mark เลยเหรอวะ
ล้ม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 
น็อกสองแล้วน็อกสองแล้ว
กูไปแล้วกูกูชาร์จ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 
ล้มสองช้าได้ช้าได้ช้าได้
เฮ้ยตรงบ้านนี้มัน อยู่ในบ้าน กูรู้แล้วอยู่ในบ้าน น็อกสาม
เฮีย
อีกตัวอยู่ในบ้านเหมือนกันอีกตัวอยู่ในบ้าน
เราไปเราไป
ไอ้เสื้อขาวไอ้เสื้อขาว
อยู่อยู่ปิงปิงปิงน้ำเงินปิงน้ำเงิน
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
เจ็บเจ็บข้างขวา
ตายหมดตายหมด
สวย
แม่
ตายหมดตายหมดแหม
แม่สัตว์
ตายหมดแล้วตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
ทำพี่มือโปรเหรอ
สัตว์
แม่เรียกรู้
ไม่ไม่อย่างแม่นนะไอ้เชี่ย
ไปไปลงไปยิงมัน
อยู่หลังอยู่หลังตึกหลังตึกหลังตึกนี่หลังตึกใช่ไหม
เฮีย กลับไปกลับไป
ไอ้เฮ้ยไอ้รถรถเสือติด
เฮ้ยเฮ้ย
But some man no for the bye
อยู่ในควันด้วยนะ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ตัวไหนในควันเหรอ
เฮ้ยมีตัวมีตัวเสือกมีตัวเสือข้างหลังมีตัวเสือข้างหลัง
เฮ้ย เอาไปเอาไป
มีตัวเสือกที่กูมีตัวเสือก
ไอ้เหี้ยกูโดนเสือกไอ้สัตว์มีอีกตี้มาไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
โบทกูลองไปโบทกูลองไป
โอ้ ย
ไอ้เจ้ย
เจ็บแม่
มีที่มีที่เสือกมีที่เสือกเอฟระวัง
เหี้ยมันตัวเสือกไอ้สัส
เอฟหลังรอเอฟหลังเอฟหลังมึงเอฟ
ไอ้เชี่ยเอ้ยกูเลย
เออ
นี่พอดี
ขี้ตัวเสือก
ไอ้เชี่ยนี่มันยิงรถที่กูเปลี่ยนนี่
อ๋อ
มาแล้วน้อง
เฮ้ยเสียงรถ เฮ้ยวงขึ้นอยู่ในเขาอะต้องขึ้นเขานิดหน่อย โอ้อะ
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
ไอ้โบทไอ้เหี้ย แต่การโดดรถ ไอ้เหี้ยนี่คนเบาอะได้แค่มัน
ไอ้เหี้ย
ซ้าย มันพอมีเนินให้ให้วิ่งอยู่บ้างไหม
ไปไปเลยปะ
แต่น่าจะเจออีกตี้หนึ่ง นี่ไงมูฟอยู่ อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงมันไม่เห็นเราที่
กูเราวิ่งไป
อย่าเพิ่งยิงไอ้ตี้มาร์คเหลืองอะกำลังวิ่งอยู่รอก่อนรอก่อนให้เข้าใกล้ก่อน
เอฟซ้ายหน่อยเอฟซ้ายหน่อย
โอเคโอเคกูยิงได้กูยิงได้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปโอเค
หลังหินนี้ ดาว มาแดงมาแดง
เหลือตัวเดียวกูตัวเดียว
ตาย
ตายหมดตายหมด
ต้องกลัวลอยสัตว์ต้องกูวิ่งอ้อมหาเหยื่อที่อ่อนที่สุด
สามสิบวิวงมา
กูแรงอือหือ
แรงมาก
เฮ้ยควิดแล้วซ้ายซ้ายซ้าย
เย้หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้เชี่ยแรงนี่สัตว์
โอ้
โอ้โห เหี้ยเพลงอยู่ขอบนี่เพลงอยู่ขอบนี่
เฮีย เดี๋ยวนึงกูขอยูคิวเลย
ไปเลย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 
ไอ้เหี้ยฮิวไม่ทันกูฮิวไม่ทันไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เชี่ยเพลงอยู่ขอบนี่
โอ้ซ้ายมาซ้ายมา
ซ้ายมึงสองตัวซ้ายเท่าไหร่
หวยฮิวไม่ทัน
สองตัว